อยู่กับผม นายพัชรพล xuc กับรายการ xuctv นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Five Nights at Freddy ครับ ซึ่งเป็นเกมสยองขวัญสักนิดนึง หรือเป็นเกม horror game ที่ผมบังเอิญเจอมาแล้วเพื่อนบอกนะครับ ซึ่งมีคนคอมเมนต์มา อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของรายการนะครับ ซึ่งผมเคยเล่นนี้ในคอมนะครับ แล้วก็ลงไปแล้วด้วย แต่บังเอิญว่าลงไม่ได้ หน้ามัน หน้ามัน ชวนอุบาทตาครับ รีบเล่นเถอะ ดูแล้วมันไม่น่ามีอะไร อ่า หวาดเสียว อะไรเนี่ยหมี หมีหมีมีหมีหมีหมี อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง เราต้องอย่าทะลึ่ง เฮ้อ อะไรอะ อะไรอะเนี่ยดอไลท์ ประตู
Hello? Hello, hello?
เออ
Uh, I wanted to record a message for you.
ไม่ต้องการฟัง อะไรแวบๆเมื่อกี้ อืมอะไรเนี่ย ดูโปสเตอร์ดิ อืม ทำไมเป็ดเป็นตัวเอกเหรอ อ๋อหมีเป็นตัวเอกอยู่ข้างหน้า กระต่าย หมี ไก่ เดี๋ยวผมไม่อ่านประวัติที่หนังแล้วกันรู้สึกว่า ชื่อมีชื่อนี่แหละ มันชื่ออะไรวะนะมันชื่อบอนนี่ ชิก้า แล้วก็เฟดดี้มั้ง เอ้ย โอ้พระเจ้าเห็นไหมครับหัวหัวหัว เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยฮะมันหันมามองครับ รู้สึกมันเอ้ยตัวนี้ก็ด้วยนะ endoskeleton นะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมวงไว้ เดี๋ยวผมถ่าย อ่านะครับเห็นใช่ไหมครับ ถ่ายรูปไปฝากแล้วฝากลูกเมียกูแล้ว รู้สึกว่านอกจากนี้ มันมีตัวอื่นที่นอกจากมองผมมันมีตัว บอนนี่เฟดดี้แล้วก็ชิก้าที่ไร้หน้ากากนี่นะฮะ มองหน้าผมมันน่าอาฆาตมากเลย ทำไมบอนนี่มัน จ้อง เย่ มัน มันคือ endo endoskeleton endo มันอยู่ในนี้ อยู่ในนี้แน่เลยอะ เดี๋ยวผมค่อยไปอ่านประวัติ เดี๋ยว คืนสองอันนี้ไนท์หนึ่งใช่ไหมฮะเดี๋ยวคืนสองเดี๋ยวค่อยมา มาบอกแล้วกันว่า แต่ท่านท่านผู้ชมนะครับ กดอย่าลืมกด subscribe กับซับ subscribe นะครับ subscribe โอ้ เสียงยากเว้ย หมี หมี พี่หมี เฮ้ยเดี๋ยวนะหมีใน วี อาร์ โซ เปล่าวะ สักสองร้อย สองร้อยปิดประตูเลย เออ โอ้พระเจ้าเหี้ยอ้าปาก มันกอดเอวพระเจ้าโหเป็ดเดี๋ยวขยับได้เหรอ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวขยับเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เป็ดไปไหน เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว มีประตูก็ไม่บอกนะโอ้โหดูแล้วประตูทำอะไรได้ นี่มันดู อะไรเนี่ย ของแจกของแจกไข่ไข่ล้างจาน กูเห็นแล้วอยู่ไหนไม่น่าแวบๆกระ กระต่ายเหรอกระต่ายใช่ไหม อืม อืมปิดเลย ปิดดิครับไม่ปิดก็บ้าละ โอ้โหอีเป็ด เห็นหน้าชัดแล้ว กูรู้แล้วเป็นกระต่าย อันนี้เป็ดเหรอ โอ้โหพอละไปดูมันละ ไอ้เป็ด เดี๋ยว ผี สี่ ค้าง อะไร A N อ๋อเข้าใจแล้วฮะเดี๋ยว เจอกันคืนสองแล้วกันฮะขอจบเพียงแค่นี้นะครับอ่า บ๊ายบายนะครับ